ครับ สวัสดีครับ ผมกัน Gunnie Mysatic นะครับ ประกาศด่วนเลยนะครับว่า Gunnie Mysatic มีเพสสิกและอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้ว นี่เห็นไหม ไอวิดีโอที่ชอบคือไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยว เลื่อน นี่ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหม ผมมีเพสสิกเป็นของตัวเองแล้ว ซึ่งคลิปเกมทั้งหมดที่ผมทำไปแล้วมี 4 เกมนะครับ แล้วก็เกมที่ 5 ที่ผมเล่นล่าสุดคือ Angry Bird Epic นั่นเองนะครับ นี่ 2 4 6 8 10 11 คลิป Angry Bird เกม Angry Bird Epic นะครับ มี 11 คลิปแล้วนะครับ ส่วนเกมที่เหลือเนี่ย เกมที่เหลืออะครับ ส่วนเกมที่เหลือนะครับ เนี่ย ผมทำอัลบั้มแล้วก็เพสสิกอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่ ไม่ว่าจะเป็นคลิปแรกสุดที่ผม คลิปเปิดตัวช่อง Gunnie Mysatic อย่างเป็นทางการนะครับ ก็คือ Talking Tom Candy Run นะครับ เกมที่ 2 ที่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการก็คือ นี่ Plants vs Zombie นะครับ เปิดตัวมาเป็นเกมที่ 2 Talking Tom Ghost Run นะคะ เปิดตัวมาเป็นเกมที่ 3 เห็นไหมคะ เปิดตัวมาเป็นเกมที่ 3 ส่วนเกม Super Starfish นะคะ เปิดตัวมาเป็นเกมที่ 4 นะคะ นี่ ใครยังไม่ได้ดูอัลบั้มที่ผมสร้างนะ ใครยังไม่ได้ดูเพจสิกที่ผมสร้างนะคะ ใครยังไม่ได้ดูเพจสิกที่ผมสร้างก็สามารถมาปั่นยอดวิว ปั่นยอดไลค์ ปั่นช่วย ถ้าโอเคครับ วันนี้ช่วยกันปั่นวิวแต่ละคลิปของในเพจสิกของเกมนั้นๆนะครับ ส่วนเพจสิกของเกม Angry Bird Epic นะครับ ยังไม่มี plan ที่จะทำนะคะ ยังไม่มี plan ที่จะทำเพจสิกของ Angry Bird Epic นะครับ แต่ถ้ามันมีคลิปเกมมากกว่านี้ คลิปเกมนี้เกม Angry Bird Epic มากกว่านี้ จะมีเยอะมากกว่านี้ หรือข้ามเกมเริ่มเล่นเกมอื่นจนลืมแบบว่า จนรู้สึกว่าข้ามไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจะทำเพจสิกมาให้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าผมได้สร้างเพจสิกเป็นของตัวเองแล้วนะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมกัน Gunnie Mysatic กันเยอะๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย